สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับนันหนวดอีกแล้วนะครับคลิปนี้เป็น อี พี ที่สี่ของการทำกบยางนะเดี๋ยวคลิปนี้นันหนวดจะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์กบยางสมดึ๋ยของนันหนวดนะครับว่าหลังจากการผ่านการทดลองไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างและแนวคิดของนันหนวดที่จะทำกบยางสมดึ๋ยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะอ่ะมาดูที่ตัวสีขาวตัวนี้ก่อนเลยนะครับก็เป็นการสาดสีนะครับสเปคของมันก็คือการชุบทั้งตัวเนี่ยห้าครั้งนะแล้วก็ที่ท้องเนี่ยชุบไปทั้งหมดหกครั้งก็คือชุบตัวห้าครั้งแล้วก็เสริมท้องไปอีกหนึ่งรอบก็เป็นห้าทับหกนั่นเองสเปคของมันนะครับเบ็ดก็คือ หนึ่ง โอ สีรุ้งนะครับแล้วก็ชุด ประกอบใบหลิวอะไรพวกนี้ก็ปกตินะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณห้ากรัม แต่แต่หกกรัมหรือไม่ก็หกกรัมอ่อนๆนะครับประมาณนั้นนะครับ ความรู้สึกของตัวนี้ณนวดอธิบายได้เลยว่ามันเบาไปนิดนึงนะครับณนวดก็พยายามไปดูข้อมูลทั้งหมดของกบยางทรงเตะแก้คันเอ้ยไม่ใช่เตะแก้คันกบยางทรงแก้คันที่มีเนี่ยแหละว่าเขาใช้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ก็คือสรุปน่าจะใช้อยู่ประมาณสักแปดกรัมนะครับแปดกรัมเพราะว่าณนวดลองตีแล้วเนี่ยหกกรัมเนี่ยการตีเนี่ยโอ้โหออกแรงเยอะเลยอะนะครับแล้วก็ได้ระยะแค่ประมาณสักอ่าสิบห้าถึงยี่สิบไม่เกินนั้นนะครับก็ก็ถือว่าสูงพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าน้ำหนักเบามันอาจจะไม่ค่อยมันมือเท่าไหร่สำหรับอ่านานาที่ชอบอ่าน้ำหนักกบเยอะๆนะครับอ่านะครับตัวนี้อ่าความรู้สึกนะหลังหลังเนี่ยนุ่มนะนุ่มบางคนชอบหลังนุ่มเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่สำหรับนวดลองดูแล้วเนี่ยเวลาเราลากมาหรือว่ามัน มันมุดสวะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอหลังเนี่ยมันอ่อนไปนิดนึงมันอาจจะไปเกี่ยวตาเบ็ดได้อันนี้คือข้อเสียนะครับหลังนุ่มปลากินง่ายหรืออะไรแบบนี้นะครับกัดเข้าไปมันก็ยุบเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าสำหรับใจนหนวดเองนะอาจจะยังไม่ค่อยไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับแต่สีสันเนี่ยทุกอย่างโอเคลวดลายทุกอย่างโอเคที่ออกแบบมานะครับการลากมานะครับการทิ่มปากแล้วก็ ไม่หงายท้องก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับสเปคตัวแรกก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้ทดลองแล้วแต่ว่าตัวนี้ปลายังไม่กัดนะครับเพราะว่าที่ ไปเพชรบูรณ์บ้านเมียนหนวดเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้มีเวลาไปตีปลาช่อนเท่าไหร่นะครับอ่ะตัวนี้ก็ถือว่าผ่านไปนะครับสำหรับนหนวดก็อาจจะยังไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่นะครับมาดูตัวสีเหลืองนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเทสศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคของการชุบ ชุบหกครั้งนะครับชุบ body สีเหลืองในทั้งหมดหกครั้งแล้วก็เสริมท้องอีกหนึ่งครั้งก็เป็นสเปคหกทับเจ็ดนะครับหกทับเจ็ดตัวนี้ใช้เบ็ด หนึ่ง โอ นะครับเบ็ด หนึ่ง โอ แล้วก็ ส่วนพวกใบหลิวอุปกรณ์พวกนี้ก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานปกติเลยเห็นไหมครับนี่ คืออันนี้เป็น ชุดเบ็ดที่ทางร้านแถมมาให้นะครับที่ทางร้านแถมมาให้เนี่ยนันหนวดเพิ่งมาเห็นนะว่าไอการประกอบตัว ลวดสแตนเลสตัวเนี้ยเวลานั้นลวดนั้นหนวด เขาเรียกวัดเบ็ดเนี่ยมันมันหลุดออกมาเห็นไหมครับเนี่ยมันหลุดออกมาเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับแต่ตัวแรกเนี่ยน้าหนวดทำเองนะครับเนี่ยแข็งโป๊กนะครับแข็งโป๊กแล้วก็ล็อกอยู่แน่นเลยนะครับน้าหนวดมีวิธีจัดการมันแล้วนะครับตัวนี้เป็นเบ็ดที่เขาแถมมาให้สำหรับชุดที่ทำกบยางนะครับแล้วก็เอามาทดลองตีดูตัวนี้ถามว่าตัวกบยางนะสำหรับน้าหนวดเลยเนี่ยชอบนะครับชอบเพราะว่าหลังเนี่ย ไม่แข็งแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปชุบหกครั้ง ชุบหกครั้งแล้วเอาไปทดสอบเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบนะครับท้องก็แข็งกำลังดีเลยนะครับเวลาลุยสวะนะครับวิ่งผ่านไปเงี้ยไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วตัวหลังเองเนี่ยนะครับเวลาลูบไปเนี่ยก็ผ่านคมเบ็ดด้วยนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับทรงกบแก้คันต้องบอกว่าเป็นทรงกบที่ถือว่าสวยงามนะแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของหลายๆอย่างได้ดีเลยนะครับในการที่เราจะลากกบมาเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับถือว่าตัวเนี้ยประทับใจเลยนะครับแต่ว่าเรื่องน้ำหนักยังคงไม่ได้แก้ปัญหานะครับยังใช้ขนาดน้ำหนักที่เป็นหกกรัมอยู่นะครับหกกรัมอ่อนๆหรือหกกรัมนิดๆนะครับประมาณนั้นเองนะครับ ก็ถือว่าการทำระยะเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับพอการทำระยะยังไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดเองอาจจะนะครับมาเพิ่มน้ำหนักที่ตัวเบ็ดอีกทีนะครับแต่จะใช้วิธีการประกอบเบ็ดเองนะครับไม่ไม่ใช้เบ็ดที่แถมมาให้นะครับ จะใช้วิธีการประกอบเบ็ดเองแล้วก็น้าหนวดสั่งเครื่องชั่งน้ำหนักขนาดสองร้อยกรัมมาแล้วเดี๋ยวจะมาเอาแบบว่าให้มันชัวร์ๆเพื่อการทดสอบที่ดีเลยนะครับแต่อัปเดตเพิ่มเติมนะครับน้าหนวดคิดว่า ต่อไปน้าหนวดจะถ้าทำขายจริงๆนะครับกบยางสมดึ๋ยจะไม่ใช้ทรงแก้คันนะครับเพราะว่ามีน้าท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาในคลิปวิดีโอของน้าหนวดนะครับชื่อน้าธงชัยนะครับเอ้ยไม่ใช่น้าธงชัยน้ายอดธงนะครับน้ายอดธงคอมเมนต์บอกว่าทำไมน้าไม่ทำโมนของตัวเองเพื่อที่จะได้มีกบเป็นของตัวเองอ่า ขอบคุณน้ายอดธงมากๆเลยนะครับจุดประกายเส้นทางให้น้าหนวดเลยนะว่า น้าหนวดจะไม่ใช้กบยางแก้คันเพราะว่าถ้าคิดดีๆนะครับ แม่ลิขสิทธิ์ทางปัญญามันเป็นสิ่งสำคัญนะเออการที่เราเอาอะไรของเขามาทำง่ายๆเนี่ยมันอาจจะง่ายไปนิดนึงสำหรับการหากินในยุคปัจจุบันนะครับน้าหนวดก็เลยมีแนวคิดว่าใช่เรื่องของการชุบหกครั้งชุบท้องเจ็ดครั้งอันนี้เป็นสเปคที่น้าหนวดจะผลิตจริงแต่เดี๋ยวเราจะทำ body ของเราเองนะครับทดลองทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับยังไงน้าหนวดจะทำ อี พี ของการทำกบยางออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ถ้ามันประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละเดี๋ยวทำขายแน่นอนแต่จะเป็นสเปคแบบนี้แหละแล้วก็เป็นการสาดสีแบบนี้เลยนะครับที่น้าหนวดถนัดแล้วก็ชอบนะครับดูแล้วมันมันมันตอบโจทย์เราดีนะครับอ่ะเป็นอันว่านะครับกบยางของน้าหนวดที่เป็นทรงแก้คันเนี่ยอาจจะ ยกเลิกนะครับเดี๋ยวเราทำโมนของเราเองนะครับเป็นกบยางสมดึ๋ยของน้าหนวดเองแล้วก็เป็นโมนของเราเองจะผลิตของเราเองเลยนะครับเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจแล้วก็ให้นานาหลายๆท่านที่สั่งกบยางของน้าหนวดไปใช้เกิดความภาคภูมิใจด้วยว่า ทุกตัวได้ผ่านการคิดค้นแล้วก็ผ่านการทำด้วยน้าหนวดเองทุกตัวนะครับทดสอบเองนะครับไม่มีปัญหานะขอบคุณนะยอดธงด้วยนะครับที่ชี้ทางให้น้าหนวดนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับสำหรับนานาท่านไหนที่มีคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นติชมหรือว่า อยากให้ความรู้เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ กบยางสมดึ๋ยของน้าหนวดก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆจนกว่าจะวางขายนะครับยังไงอยากให้ทุกท่านได้ได้ลองใช้ดูน้าหนวดเองก็จะเป็น tester ไปในตัวด้วยนะครับจะทำให้ทุกคนได้ใช้กบยางที่มีคุณภาพแล้วก็มีการผลิตที่มาตรฐานนะครับเพราะว่าจะทำเองกับมือทุกตัวไม่ได้ขายเอารวยแต่ขายเอามัน <laughs> นะโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวด และทีมงานด้วยแล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ อี พี ที่สี่ของการทำกบยางวันนี้นะครับกบยาง test ศูนย์ศูนย์ศูนย์และก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับสองตัวนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ